สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ชาวลัคนากรกฎดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวจันทร์ค่ะ แต่ดาวจันทร์มีการโคจรสองวันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศี ในที่นี้จึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุดินค่ะ และหากท่านใดผูกลัคนาแล้วให้ย้อนกลับไปดูนะคะว่าดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านในดวงกำเนิดค่ะ ได้ตำแหน่งใดในลัคนาในนวางและในทักษะได้ตำแหน่งเป็นอย่างไรจะเห็นความสัมพันธ์ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพฤหัสนะคะมาทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนาของท่านนะคะ แล้วก็เรียกว่าได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เป็นจุลจักรนั่นหมายถึงความยิ่งใหญ่ความผาดโผนนะคะ แบบการใช้ความรู้แบบดาวพฤหัส แบบการใช้สติปัญญาใช้ในเรื่องของความถูกต้องศีลธรรม ภพลาภะหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์ มิตรสหายนะคะ หรือว่ากัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทที่เข้ามาคอยส่งเสริมช่วยเหลือเจ้าชะตานั่นเองค่ะ และชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของท่าน สุภะอยู่ในเรือนลาภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ การเดินทางไปต่างประเทศ หรือใครที่รอคอยวีซ่า ใครที่คาดหวังจากเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จทั้งสิ้นในช่วงที่ดาวพฤหัสมาโคจรในภพเรือนนี้ค่ะ แต่พฤหัสก็มีการโคจร หนึ่ง ปีในแต่ละราศีนะคะ ในช่วงรอบปีก็จะมีการโคจรมนบ้าง ถอยหลังบ้างนะคะ ก็ต้องเข้าใจกำลังของดวงดาวณช่วงเวลานั้นๆด้วยค่ะ และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย อริลาภะ มาพร้อมๆกับการต้องต่อสู้ การใช้ความถูกต้อง หรือบางคนค่ะลักษณะแบบนี้อาจมีสิ่งที่เข้ามายั่วยุนะคะ อาจมีสิ่งที่เข้ามาให้เจ้าชะตาเห็นผิดเป็นชอบได้ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้กำลังด้านดีท่านจะต้องเอาเรื่องของคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม และเรื่องของกฎหมายความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จในช่วงที่ดาวพฤหัสโยกหลังกับลัคนาของท่านแบบนี้ค่ะ แล้วในช่วงรอบเดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสยังคงมีการโคจรถอยหลังนะคะ ถอยหลังมาตั้งแต่ สาม ตุลาคม ยาวไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย เพราะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่รอคอยก็อาจมีเรื่องของการเลื่อนออกไป การชะลอออกไป ปัญหาต่างๆอาจจะต้องกลับมาแก้ไขในจุดจุดเดิมค่ะบางคนจุดนี้อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานด้วย เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวการงานทับลัคนาของท่านนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือน และได้มาตรฐานดาวที่เป็นนิจหมายถึงดาวด้อยกำลังด้อยศักยภาพในเรื่องใด การงานทับตัวงานดีนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะ ท่านอาจจะขี้เกียจ ท่านอาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายกับเรื่องการงานเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะนั้นพยายามผลักดันให้ดาวอังคารมีกำลังที่เพิ่มขึ้น มีกำลังที่สูงขึ้น ขยันให้มาก อดทนให้มาก แล้วก็อย่าใจร้อนด้วย เพราะว่าเมื่อดาวอังคารทับลัคนาอาจทำให้ท่านใจร้อน หรือบางคนก็บอกว่าตัวเองใจเย็นแล้วนะคะ แต่ภาวะแบบนี้อาจจะมีความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่าย ช่วงนี้งานที่เข้ามาอาจจะเป็นงานแก้ไขนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นงานที่ท่านไม่อยากทำ แล้วก็เป็นงานที่เกิดความเสียหายมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ มีงานเข้ามาแบบยิบย่อยมีบ้างไม่มีบ้าง ก็ต้องพยายามที่จะ เพิ่มพลังด้านบวกให้กับกำลังใจของตัวเองนะคะ พยายามเพิ่มทัศนคติด้านบวก ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วย ก็พยายามที่จะหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำให้การงานก้าวหน้าขึ้น ลองหากลุ่มลูกค้าเดิมๆนะคะ แล้วก็ลองเพิ่มความขยันเข้าไปค่ะ ลองพูดคุยเจรจากับลูกค้านะคะ อังคารและพฤหัสทำมุมถึงกันค่ะ เรียกว่าเป็นดาวคู่สมพล สนับสนุนช่วยเหลือ มีมิตรสหายเข้ามาช่วยผลประโยชน์ยังคงได้ แต่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความขยันความทะเยอทะยาน ความกล้าคิดกล้าตัดสินใจของตัวท่านนั่นเองค่ะ และดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย ปุตตะทับลักษณ์ช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะมีเด็กเข้ามาหา อาจจะมีเรื่องของการออกไปสังสรรค์ดื่มกินเที่ยว เนื่องจากอังคารเมื่ออยู่ในภพนี้ท่านอาจจะเกเรได้ ท่านอาจจะมีเรื่องของความใจนักเลง หรือว่าใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นการพนัน เนื่องจากดาวอังคารอยู่ในจุดที่ค่อนข้างกำลังน้อย แล้วก็อาจจะให้โทษได้ เพราะนั้นระมัดระวังในจุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนัน หรือว่าการนำเงินไปลงทุนต่างๆ จะต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ และดาวราหูซึ่งอยู่ในภพสุภะของท่าน ซึ่งหมายถึงคนช่วยเหลือความสำเร็จต่างๆนะคะ เรียกว่าจุดนี้ทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนะคะ ราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะสุภะนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง บางท่านอาจจะมีเรื่องของการย้ายถิ่นฐานถิ่นที่อยู่ แล้วเป็นยังไง แล้วเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีนะคะ หรือบางคนค่ะที่รอคอยวีซ่าอยู่ ถ้าถามว่าจุดนี้จะได้ไหม จุดนี้จะได้เดินทางไหมนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่เนื่องจากเจ้าบ้านเขาโคจรเดินถอยหลัง เพราะนั้นเข้าใจจุดนี้ก่อนว่าบางอย่างอาจจะมีการชะลอการเลื่อนออกไป มีสิ่งที่ท่านอาจจะไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของกิจกรรมที่ออกสู่สังคมค่อนข้างเยอะในรอบระยะเวลานี้นะคะ ทีนี้ในภพปุตตะของท่านค่ะ ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่การเริ่มต้นค่ะ หรือว่าอาจจะหมายถึงเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ เรื่องของบริวารแวดล้อมตัวท่านนะคะ ในช่วงรอบเวลานี้ค่ะ ดาวพระพุธเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ โคจรอยู่ในภพปุตตะ แต่เรียกว่ามาอยู่ในบ้านของดาวคู่วิวาทะ แล้วเจ้าบ้านก็อ่อนด้วย ช่วงรอบระยะเวลานี้ระวังคำพูดการสื่อสารที่มักใช้ภาวะอารมณ์เป็นหลักนะคะ ระวังการพูดจาไม่คิด หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่บริวารลูกน้องบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของลูกหลานของท่านนะคะ มาสร้างเรื่องปวดหัวรำคาญใจให้เกิดขึ้น แต่เนื่องจากพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำมาอยู่ในราศีธาตุน้ำจุดนี้ยังคงมีเรื่องของการปรับตัว มีเรื่องของการที่ท่านจะใช้ทักษะทางด้านการสื่อสารได้ดีนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศปุตตะบางคนค่ะ เรื่องของการทำงาน อาจจะมีลูกน้องของท่านคนเก่าลาออกไป หรือมีเหตุบังเอิญเหตุฉุกเฉิน ให้ต้องหยุดงานแล้วเดือดร้อนมาถึงท่านในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆ หรือว่าในภาคส่วนที่ท่านจะต้องรับผิดชอบนั่นเองค่ะและดาวพระเกตก็กุมร่วมไปในภพนี้นะคะ ก็เรียกว่าดาวพระเกตมากระตุ้นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ในเรื่องของลูกหลาน อาจจะมีคนใหม่เข้ามาสมัครงานต้องเสริมทักษะต้องเสริมในเรื่องของความรู้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดาวพุธก็เป็นดาวสหัชชะด้วย สหัชชะปุตตะ พูดจาสื่อสารเจรจาสิ่งต่างๆรอบระยะเวลานี้ดาวพุธนะคะ โคจรวิปริต วิปริตทั้งปีเลยค่ะ มีการโคจรเดินมน หก พฤศจิกายนนะคะ พอวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สี่ ธันวานะคะ ก็จะมีการโคจรเดินถอยหลังนะคะ วิปริตอีกรอบหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจะต้องแก้ไขเรื่องเก่า หรือว่าอาจจะเบื่อหน่ายกับเรื่องของสังคม หรือบางคนประเภทสังคมจัดเลยก็ได้ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการพาตัวเองไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมสังคมที่อาจจะทำให้เกิดการดื่มสุราของมึนเมาต่างๆ เกิดขึ้นได้ในรอบระยะเวลานี้นะคะ หรือตัวท่านนั้นอาจจะมีเรื่องของการตามใจตัวเองมากไป ก็รอบระยะเวลานี้มองว่าดาวหลายดวง ซึ่งทำมุมกันในลักษณะแบบนี้พยายามดึงสติตัวเอง แล้วก็ประคองตัวเองนะคะ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบทำในสิ่งที่ดี พูดเรื่องนี้อีกแล้วบางคนก็เบื่อเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะดวงดาวต่างๆในดีมีเสียในเสียมีดีจะเกิดขึ้นนั่นเอง พุธกุมร่วมศุกร์ไปจนถึง เก้า พฤศจิกายน ศุกร์เป็นประนะคะ ลาภะเป็นปะอยู่ในภพปุตตะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอิงแอบผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ บางคนค่ะลักษณะแบบนี้ต้องมีการปรับเนื้อปรับตัว ศุกร์พุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำคู่อสีตีธาตุก็ถือว่าให้คุณกำลังอย่างดีนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัวค่ะ หรือทำอะไรก็ไหลลื่นได้ดีในรอบระยะเวลานี้นั่นเองนะคะผลประโยชน์เกิดจากการทำร่วมกัน เพราะนั้นเจรจาพูดจาให้อ่อนหวานเข้าไว้ นะคะ แล้วก็ในส่วนที่ท่านจะบริหารจัดการต่างๆ ก็ทำให้ละเอียดรอบคอบ เพราะดาวหลายดวงนะคะ ยังคงมีการถอยหลังวิปริตอยู่ อาจจะทำให้สิ่งต่างๆ สูญเสียกับเรื่องของผลประโยชน์ด้วย เพราะว่าราหูก็อยู่ในภพสุภะผันผวนเปลี่ยนแปลงแปรปรวนได้ตลอดเวลาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ทีนี้พอวันที่เก้านะคะ ดาวศุกร์ยกออกไปค่ะ วันที่สิบหก ดาวอาทิตย์ยกเข้ามาแทนที่อยู่ในราศีพิจิกในภพปุตตะของท่านนะคะ อาทิตย์และดาวพุธเป็นดาวคู่วางแผนนะคะ เป็นดาวคู่สติปัญญาก็จะมีเรื่องของการวางแผนระบบมีเรื่องของการทำงานต่างๆ บางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์ จุดนี้จะสามารถทำได้ดีนะคะ มีเรื่องของการเงินเข้ามา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน การเงินปุตตะหมายถึงอาจมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินกับบริวาร หรือว่าอาจมีเกณฑ์ของการลงทุนต่างๆ จุดนี้ถือว่าดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนแล้วก็พอหลังจาก สิบหก ค่ะ อาทิตย์เมื่อเล็งกับดาวพฤหัสเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ปะทะกัน การเงินลาภะเล็งกันอาจจะต้องไฟท์ต้องต่อสู้นะคะ มีคนช่วยเหลือผู้ใหญ่ที่ท่านเคยรู้จักให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินค่ะ หรือบางท่านที่ติดปัญหาติดขัดปัญหาบางอย่างนะคะ อาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย หรือว่าใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมต่างๆในการกู้ยืมช่วงรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เงินเข้ามาลงทุนนั่นเองค่ะ แต่เราย้อนกลับมา หนึ่งถึงสิบหก เนื่องจากอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน การเงินมาอยู่ในภพพันธุนะคะ แล้วเจ้าบ้านมาอยู่ในภพปุตตะ จุดนี้ต้องบอกว่าอาทิตย์เป็นนิจนะคะ เพราะนั้นจากลักษณะดวงดาวที่มองเห็นอังคารก็ทับลัคน์ด้วย และยังคงทำมุมถึงกันสำหรับอาทิตย์และอังคารอาจจะเกิดเหตุในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าใช้จ่ายปุบปับที่อาจจะเกิดขึ้น หรือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่ท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการหมุนเงินไม่ทัน การใช้จ่ายมือเติบใครที่คิดไปเล่นการพนันออนไลน์ต่างๆนะคะ ระยะนี้เล่นกันง่ายเหลือเกินผ่านมือถือได้ระมัดระวังนะคะ จุดนี้อาทิตย์เป็นนิดนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะแตกต่างกันไปตามแต่รายบุคคลนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับว่าดวงดาวในภพนั้นๆของเจ้าชะตานะคะ สมมุติดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงิน เจ้าชะตาเดิมที่ผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎ อาทิตย์เดิมของท่านลัคนาณวางและทักษาได้ตำแหน่งดี จุดนี้ก็ถือว่าดาวอาทิตย์ก็จะมีพื้นฐานดวงเดิมที่แข็งแรงอยู่ ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพแต่ละภพเรือนนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน เพราะนั้นจุดนี้เหตุการณ์ก็จะผ่านไป เพราะถือว่าต้นทุนแต่ละคนมีมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคาดหวังจากเรื่องของการเงินนะคะ รอบระยะครึ่งเดือนแรกก็ยังถือว่าการเงินของท่านก็ยังคงติดขัดอยู่ ทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัว เรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านในครอบครัว ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูดาวศุกร์อีกครั้งวันที่เก้าดาวศุกร์ยกมาสู่ภพอริ อริมหาจักรเป็นไงคะปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะนะคะต้องบุกบั่นฟันฝ่าสิ่งต่างๆก็ถือว่าจุดนี้อาจจะมีเรื่องต่างๆที่เจ้าชะตาอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าใช้จ่ายซ่อมบ้านซ่อมรถบ้านเรือนต่างๆหรือบางคนอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องความสุขความสบายของท่านซื้อของใช้เข้าบ้านก็ได้นะคะหรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแต่งบ้านแต่งรถเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะและปัญหาเหล่านี้ก็ถือว่าท่านสามารถตั้งรับได้ในจุดนี้ค่ะ ทีนี้มาดูดาวพระเสาร์อีกหนึ่งดวงดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิมรณะนะคะเรียกว่าอยู่ในภพของเกษตรเรือนสองก่อนหน้านี้ดาวเสาร์ถอยหลังและจะถอยหลังมาจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนค่ะก็ช่วงรอบระยะหลังจากวันที่สามคือสี่ถึงสิบแปดเรียกว่าดาวเสาร์เริ่มเซตตัวเริ่มหยุดถอยหลังนะคะมีการมนหยุดนิ่งอยู่กับที่ก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดสภาวะที่คลี่คลายยิ่งขึ้นค่ะใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆนะคะหรือว่าใครที่มีเรื่องของคดีความต่างๆรอบระยะเวลานี้มีการเคลียร์ใจมีการพูดคุยกันนอกรอบนะคะแล้วก็อย่าพยายามใช้ภาวะอารมณ์หรืออย่าอ่อนเกินไปพูดถึงเรื่องของการพูดจาเจรจาต่างๆนะคะใช้เรื่องของหลักเหตุผลนะคะบางจุดท่านมีจุดที่อาจจะเสียเปรียบได้นะคะอยู่ที่คำพูดอยู่ที่ข้อตกลงอยู่ที่เอกสารสัญญาแต่ถ้าหากท่านบริหารจัดการให้ดีเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆให้ดีนะคะขยันอดทนเพิ่มนะคะอาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มขึ้นนะคะใครที่มีธุรกรรมร่วมอย่างเช่นมีการเซ็นสัญญาร่วมงานเซ็นสัญญาพันธสัญญาต่างๆหรือว่าเซ็นสัญญาเรื่องของนายหน้าธุรกรรมต่างๆรอบระยะเวลานี้นะคะอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีแต่ก็เชื่อว่าดวงดาวแบบนี้ท่านจะสามารถที่จะใช้ประสบการณ์เก่าของท่านมาหล่อหลอมหล่อร่วมให้เกิดเรื่องของการผิดพลาดน้อยที่สุดต้องบอกแบบนี้เพราะว่าดวงดาวยังคงมีการโคจรวิปริตอยู่นะคะต้องบอกว่าผิดพลาดให้น้อยที่สุดเพราะนั้นใครที่อยากได้รับผลประโยชน์เต็มที่นะคะฝึกที่จะรักษาปกป้องผลประโยชน์ตัวเองใจดีใจถึงเกินไปบางครั้งก็อาจจะเป็นผลเสียสำหรับท่านได้ค่ะในช่วงที่ดาวโคจรถอยหลังลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้างชาวลัคนาราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนปัตตนิเจ้าเรือนคู่ของท่านอยู่ในภพมรณะโคจรวิปริตไปจนถึงสิบแปดนะคะบางคนคู่ครองคนรักมีเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคเเก่าๆ โรคเรื้อรัง โรคที่เกี่ยวกับกระดูกและฟันต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วย แต่จากกำลังของดาวพระเสาร์ก็จะมีเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อปวดคอบ่าไหล่ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับความเครียดเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ และในรอบระยะเวลานี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีความเครียดอยู่ มีความกังวลบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องของความสำเร็จมากไป ทำให้ไม่ได้ดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพค่ะ รวมถึงตัวท่านด้วยนะคะ ดาวอังคารทับลัคนาเป็นนิจช่วงรอบระยะเวลานี้ไม่ค่อยกระตือรือร้นค่ะ หรือบางคนมีเรื่องของการใช้จ่ายภาวะเรื่องของความสุขส่วนตัวมากเกินไป อาจทำให้มีปากเสียงเรื่องราวทะเลาะกันได้ เพราะนั้นระมัดระวังในจุดนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะ และสำหรับคนโสดค่ะ ดาวเสาร์โคจรถอยหลังแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่า ใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์พบเจอคนที่เคยรู้จักนะคะ คนที่รู้จักมักคุ้นมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นคู่ต่างชาติต่างภาษา เจอกันในโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือเป็นคู่จากแดนไกล อาจจะเป็นคนละที่คนละถิ่นแล้วมาเจอท่านที่บ้านเกิดของท่านลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องย้ายไปไกลนะคะ แต่เป็นคนต่างถิ่นลักษณะแบบนี้ หรือต่างอายุกันอาจมีเกณฑ์ได้พบเจอในช่วงรอบระยะที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพมรณะนั่นเอง แต่ก็ต้องระมัดระวังความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับตัวท่านด้วยค่ะส่วนสภาวะหัวใจนะคะ ก็ถือว่ารอบระยะตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า ค่ะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาความรักเป็นประแบบนี้ดาวพระศุกร์นะคะ ก็ถือว่าท่านอาจมีเกณฑ์ไปรักคู่ของคนอื่น เพราะกลุ่มร่วมดาวพระพุธด้วยช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วพอดาวศุกร์ยกก็มาอยู่ในภพอริ ก็มองว่ารอบระยะเวลานี้ความรักซับซ้อนความรักที่เป็นความลับหรืออาจตกเป็นมือที่สามได้นะคะ มีเรื่องของความเจ้าเสน่ห์เข้ามาอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ดาวพระเกตุเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับทางเพศ ภพปุตตะเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่เรื่องใหม่ความรักใหม่ๆเกิดขึ้นใหม่ลักษณะแบบนี้ เพราะนั้นระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่ดูใจกันอยู่ท่านอาจมีเหตุให้ทะเลาะกันได้ในเรื่องของความเจ้าชู้ไม่ว่าจะเป็นตัวท่าน หรือคู่ครองคนรัก แต่ดูจากสภาวะหัวใจแล้วอิ่มฟูในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่เก้านะคะ ส่วนวันที่เก้าค่ะ ดาวศุกร์ยกมาสู่ภพอริ รอบระยะเวลานี้ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่อาจจะมีปัญหาซับซ้อนซ้ำซ้อนเข้ามาอาจจะมีปัญหาประเภทว่าอยากกลับไปหาคนเก่าหรืออยากเลิกกับคนใหม่ หรือลักษณะที่อาจจะอยากเลิกกับคนเก่าไปหาคนใหม่ วิปริตแปรปรวนไปหมดลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะเกิดความสับสนวุ่นวายในเรื่องของความรักระยะเวลานี้ศุกร์มหาจักรนะคะ หากใครที่อยากผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ท่านต้องโฟกัสที่คู่รักคนรักของท่าน แต่หากใครไม่อยากมีคู่ค่ะ ก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าถือว่าช่วงรอบระยะที่ดาวคู่ครองคือดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพมรณะ หลายๆท่านก็อาจจะเกิดความผิดหวังเสียใจทุกข์เศร้าได้กับเรื่องของคู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และหากไม่อยากพลาดฝากกด Subscribe ถูกใจกดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ ท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยติดต่อมาได้ค่ะ ผ่าน คิว อาร์ Code ด้านล่างค่ะ และท่านใดสนใจผูกดวงชะตากันส่วนตัวก็ทักรายละเอียด คิว อาร์ Code มาได้แบบมีค่าใช้จ่าย ดิฉันจะทำโครงการปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรสำหรับค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหารสนใจร่วมบุญก็บริจาคมาได้เบอร์บัญชีอยู่ด้านล่างคลิปนี้คลิกเข้าไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยขอให้โชคดีกันค่ะสำหรับชาวกรกฎค่ะ สวัสดีค่ะ